สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี่ยมนะครับ พระนะครับ แบบ ไม่ใช้วิธีการแต่งเขี้ยวเกาะตักนะครับ ก็จะทำเป็นวิธีการเลี่ยมพระลอยองค์นะครับสำหรับอองค์พระองค์นี้นะครับ เป็นพระหินแกะนะครับ มีความหนา ประมาณนะครับ กว้างนะครับ ของฐานประมาณหนึ่งนิ้ว สูงนิ้วครึ่งนะครับ ก็ลูกค้าอยากให้ออกแบบบล็อกมาก็จะเป็นทรง เป็นจั่วสามเหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เปิดบล็อกตัวผู้ตัวเมียเสร็จแล้วนะครับ นำบล็อกตัวเมียลงมาวาดใส่แกนกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนกลางที่มีความหนาสี่มิลนะครับ ก็จะเป็นการวาดช่องในนะครับ แล้วก็ด้านบนก็มาล่างแบบนี้นะครับ เผื่อพื้นที่ด้านบนประมาณเซนครึ่งนะครับ ขอบข้างก็เหลือไว้เกือบเกือบเซนนะครับ จากนั้นเจาะรูด้านใน เลื่อยนะครับ เลื่อยชิด เส้นในนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเส้นนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะไป ขัดกระดาษทรายนะครับผมขัดทรายให้เรียบร้อย แล้วก็ไปตัดแผ่นหนึ่งมิลมานะครับ ให้เท่ากับแกนกลางนะครับ เพื่อมาประกบเดินน้ำยาก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่า ก็จะเป็นการเดินน้ำยาสองใบมีดนะครับ อันนี้ขอข้ามการเดินน้ำยาไปเลยนะครับ เพราะว่าผมลงไว้บ่อยมากนะครับ ก็เดินน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พอน้ำยาแห้งแล้วก็นำพระนะครับ ลงมาวาง ใส่ในช่องนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่มีแผ่นหนึ่งมิลเดินน้ำยาปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนำพระนะครับ ลงมาวางคว่ำหน้า จากนั้นก็ไปปิ้งแผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับ ปิ้งนะครับ ให้นิ่มที่สุดเลยนะครับ แล้วก็นำลงมาวาง ใส่กับพระนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะนำบล็อกตัวเมียนะครับ มา ตรึงแกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สูตรนะครับ การอัดพระนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำให้ทำได้สำหรับพระที่มีเนื้อแข็งเท่านั้นนะครับ อ่าก็จะมารีดขอบแบบนี้นะครับ ให้เขามี อ่าขึ้นขอบสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการกั้นน้ำยานะครับ เวลาเราเดินน้ำยานะครับ น้ำยาก็ จะไหลตามขอบนะครับ ของบล็อกตัวเมียนะครับ จากนั้นก็นำกิ๊บมาตึงไว้ทั้งสี่ด้านนะครับ พักไว้ให้แห้งนะครับ ให้เย็นตัวนะครับ แล้วก็ค่อยนำออกมานะครับ เดินน้ำยาปิดนะครับ ตรงแผ่นที่เราประกบไว้นะครับ แล้วก็เดินน้ำยาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเดินน้ำยาฝาหน้าฝาหลังนะครับ ปกตินะครับ การเลี่ยมวิธีนี้นะครับ ไม่แต่งเขี้ยวเกาะตักก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าใช้การเดินน้ำยาหลายรอบหน่อยนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นการเดินน้ำยาสี่รอบนะครับ อ่านี้เราไปกดฝาหน้ามาแล้วนะครับ เราจะเดินน้ำยาฝาหน้าปิด ฝาหน้านะครับไว้นะครับ จะได้เห็นว่าองค์พระลอยอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าอ่าฝาด้านนอกนี้นะครับ จะไม่ติดกับตัวองค์พระเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ฝา จะไม่ติดองค์พระเลยครับ ก็เดินน้ำยาใช้สูตรเดิมนะครับ สองใบมีด บนล่างนะครับ อ่าอันนี้ผมงัดเพื่อให้มีช่องในการเดินน้ำยานะครับ เพราะว่าน้ำยาวิ่งขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็เดินน้ำยาเหมือนกันนะครับ สองใบมีดนะครับ ก็จะค่อยๆหยอดนะครับ ผมจะเติมน้ำยาจากด้านล่างให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นมาด้านข้างนะครับ แล้วก็จะใช้กิ๊บหนีบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเติมไล่จบที่ด้านบนนะครับ เหมือนปกติที่ผมเคยเดินให้ชมนะครับ อันนี้ก็เดินน้ำยาทั้งฝาหน้าฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ให้น้ำยาเซตตัวนะครับ ให้แห้งสนิทเลยนะครับ เราจะได้มาแต่งหูบัวกันได้นะครับ จากนั้นนะครับ น้ำยาแห้งสนิทแล้วนะครับ ผมก็จะมาขีดขอบนะครับ ขีดขอบข้างนะครับ เว้นระยะขอบนะครับ ไม่ชิดองค์พระมากเกินไปนะครับ จากนั้นก็วาดหูบัวด้านบนนะครับ แปะด้วยกระดาษกาวหนังไก่นะครับ กระดาษกาวหนังไก่แปะด้านหลังไว้ เราจะได้เลื่อยลื่นและเลื่อยง่ายนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้เจียเลยนะครับ ผมจะใช้เลื่อยเอานะครับ เวลาเราเลื่อยแม่นๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเจียก็ได้นะครับ เพราะว่าเลื่อยก็มีความไวเหมือนกันนะครับ พอเราเลื่อยได้ทรงนะครับ เราก็จะมาแต่งตะไบอีกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเลื่อยชิดเส้นนอกนะครับ แล้วก็จะมาแต่งตะไบให้ได้เส้นอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ เลื่อยออกมาแล้วก็ได้แบบนี้เลยนะครับ อันองค์นี้นะครับ หนามากนะครับ แกนกลางสี่มิล ฝาหน้าฝาหลังอย่างละมิลนะครับ รวมประมาณแล้วหกมิลนะครับ เลื่อยข้างนะครับ แล้วก็มาเลื่อยบริเวณหูบัวนะครับ อ่า ให้มีพื้นที่กระชับเข้ามาหน่อยนะครับ เวลาตัดแต่งจะได้ไม่ต้องตัดแต่งเยอะนะครับ แผ่นหนาๆแบบนี้นะครับ อ่า ตรงหูบัวนะครับ จะเหลานานนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ นำไปเจียตรงหูบัวเลยนะครับ ให้เขามีความบางลงมาหน่อยนะครับ เวลาเราแต่งตะไบเราจะได้ไม่ต้องมาแต่งตะไบเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงหูบัวนะครับ อ่า นี่นะครับ หนาๆแบบนี้นะครับ เราไปเจียเลยนะครับ นี่เราไปเข้าเจียเลยนะครับ เจียออกมาแล้วก็จะได้หูที่บางแบบนี้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหลาเยอะนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการปัดเงาก็สำคัญนะครับ หน้าเลนและหลังเลนเราควรปัดด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราแต่งหูบัวนะครับ พระจะวางกับหน้าไม้นะครับ จะทำให้แผ่นหน้าแผ่นหลังเป็นรอยนะครับ แล้วก็ปัดแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมใส่สไลด์นะครับ แล้วก็ขัดนะครับ ขัดใช้แปรงนะครับ อ่า อ่อนๆนะครับ ขัดคราบไข่ปลาวาฬออกให้หมดนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานที่สวยใสนะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ